ไม่เห็นเข้าเลย ตู้ nano FSP สามหนึ่งศูนย์สาม ไม่ไฟเข้าเลย ไม่มีไฟเข้าไม่มีไฟเข้า ไม่มีไฟเข้านะครับเปิดไม่ติดนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับไปดูกันนะครับเพื่อนๆ ไม่มีเลยนะ เปิดเครื่อง ใช้มิเตอร์ ตั้งมิเตอร์แล้วก็ ผมตั้งไว้ตั้ง ยี่สิบ เค เลยนะตัวนี้ ไม่มีค่าความต้านทานใดๆทั้งสิ้นเลย มิเตอร์แตกกันขึ้นแบบนี้ ไม่มีเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เปิดแล้ว ฉะนั้นแล้วก็มาเปิดดูอย่าลืมดูฟิวส์นะครับบางเครื่องมีฟิวส์ด้านหลังบางเครื่องไม่มี ในส่วนของเครื่องนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีจุดฟิวส์อยู่นะครับ ก็คงจะต้องแกะออกมาดูนะครับเผื่อฟิวส์เขาอยู่ตรงนี้หรือเผื่อสวิตช์เขามีปัญหานะครับเดี๋ยวผมแกะตัวนี้ก่อนนะครับ นี่คือ การถอดออกมาจากตู้ของเขา แต่สายยังอยู่ในตู้นะนี่คือตู้นะนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ ในกรณีเปิดไฟไม่เข้า วัดความต้านทานไม่มีแล้วและทีนี้มันมันแยกอยู่เป็นแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหลังเนี่ยถึงจะมีหม้อแปลงในส่วนนี้ก็คือ พี แอม ด้านหน้าการปรับเสียงการเล่น MP3 อ่านะครับบอร์ดนี้ทุ้มแหลมปรับไมค์ด้วย นะ ทีนี้ก็มาดูนะค่าความต้านทานทำไมไม่มีเนาะ ค่าความต้านทานที่สายปลั๊กไฟมิเตอร์ยังอยู่ที่ ยี่สิบ เค นะที่จริง สอง เค ก็ได้แต่ขี้เกียจหมุนมัน เห็นไหมครับ ไม่มีค่าความต้านทานนะ ทีนี้ทำยังไงต่อครับ ถอดถอดตัวนี้เนาะ เนี่ย จะลองวัดสวิตช์ดูนะครับนี่คือสวิตช์นะครับ มีสองเส้นเข้าสวิตช์นะครับ ทีนี้ก็เปิดนะครับ กดปุ๊บกดมาทางนี้นะฮะมันจะเป็นการเปิดสวิตช์นะครับ วัดสวิตช์ดู ไม่มีค่าความต้านทานเลยครับเพื่อน ไม่มีค่าความต้านทานเลยสวิตช์พังดิแบบนี้ โอ้สวิตช์ต้องพังแน่ๆเลยแล้วทีนี้เอาไงต่อล่ะถ้าเป็นแบบนี้ สวิตช์พังแล้วนะครับ ง่ายแน่ๆในงานนี้ นี่เนาะ ทีนี้ ก็จะเสียบปลั๊กแล้วก็วัดดูไฟที่นี่นะครับไฟที่นี่ ไฟที่มาขาสวิตช์นะครับ ไฟจุดนี้จะผ่านปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ไฟตัวนี้จะผ่านปลั๊กไฟผ่านหม้อแปลงไฟ ก็จะมาโผล่ตรงนี้แหละ นะครับตั้งมิเตอร์ที่ มิเตอร์แบบนี้นะครับมิเตอร์แบบที่เป็นตัวเลขตั้งไว้ที่เจ็ดร้อยโวลต์ เอ ซี นะครับ ทีนี้ก็ดำเนินการเอาสายปลั๊กไฟตัวนี้เอาสายมิเตอร์นะครับมาจิ้มเข้าตรงเนี่ย มันเป็นจุดต่อของสวิตช์เนี่ยนะครับดูหน่อยมีไฟตกมาไหม มีไฟมาไหม โอ้มีไฟมานะครับมีไฟมา มีไฟมา แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าในส่วนนี้ ถ้าเกิดว่าสวิตช์ดีนี่ก็คงจะใช้งานได้ แน่ๆนะครับเดี๋ยวดูหน่อยหากสวิตช์ดีจะเป็นยังไงนะครับ หาอะไรมาจิ้มจิ้มแย่ๆเข้าไปลัดวงจรตรงนี้หน่อยเพราะว่าตัวนี้เขาจะต่อใส่กับตัวนี้นะครับสวิตช์นะครับ สวิตช์จะต้องเปลี่ยนสวิตช์ไหมยังนะครับยัง เอ่อวัดไฟจุดนี้ก็มีแล้วหา หาพวกเหล็กพวกอะไรมาแย่ๆไว้ เพื่อนๆอย่าลืมถอดปลั๊กไฟนะครับในกรณีที่เพื่อนๆจะเอาตะกั่วหรืออะไรพวกนั้นมาแย่นะ มาแย่มายัดเข้าไป นี่นี่ ถอดปลั๊กไฟนะครับ อย่าลืมนี่นะเอาเอาเนี่ยครับเอาเหล็กพวกนี้มาแย่ๆเข้าไปนี่นี่นะ นี่ อุ้ยผมลืมผมลืมถอดปลั๊กซะด้วย ไง <laughs> ผมผม ลืม
A U X 模式。
โอ้ยลืมลืมขออภัยนะครับ ทำตัวอย่างไปนี่ลืมถอดปลั๊ก นะ ใช้งานไม่ได้ทีนี้ ใช้งานได้เครื่องใช้งานได้นะครับนี่ก็คือนะครับการเอาเหล็กหรือว่าถ้ามีเศษตะกั่วหรือมีเศษสายไฟก็เอามาใส่แบบนี้แทนในส่วนที่เป็นเนี่ยครับสวิตช์ตรงนี้นะครับนะก็ถือว่าได้การนะครับ อ่าถอดปลั๊ก โอ้ อ่านะครับ <laughs> ลืมขั้นตอนทีนี้เปลี่ยนสวิตช์นะครับ เปลี่ยนสวิตช์เป็นที่สวิตช์เสียนะดำเนินการ เพื่อนๆครับ ผมได้ดำเนินการแกะกาวออกนะครับจากตัวสวิตช์นะครับตัวสวิตช์ จึงสามารถหลุดออกมาได้นะครับนี่แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะถอดสายเส้นนี้ หรือว่าตัดหรือต่อใหม่กับสวิตช์ตัวใหม่นี่นะครับ รูปร่างลักษณะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหม ได้อะไรแท้เลยเนี่ย นะครับ ทีนี้การต่อสายไฟเข้าไม่ต้องคำนึงถึง ถึงเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือสวิตช์ตัดต่อวงจร เพื่อนจะเอาเส้นไหนสลับกันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนของสาย เอ ซี นี่ คือการบัดกรีเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้นี่คือท่อหดนะ เราเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย เราก็เลื่อนมานะ เลื่อนมา เลื่อนมาอย่างเงี้ย อ่า แล้วเราก็หดไว้ ป้องกัน ป้องกันอะไร ป้องกันเวลาเราแกะออกมาแล้วมือมาจับมาใบมาถูกตรงนี้แล้วไฟมันจะดูดเรา อันตราย เออ เราต้องใส่ท่อหดเข้าไปด้วย เอ้ย ถ้าอยากทำให้มันเป็นของแท้เหมือนอย่างเขานี่ต้องหาสีดำนะ <laughs> ไม่งั้นนะ ไม่เกี่ยว เอาสีแดงนี่แหละใส่เข้าไป สุดยอดมาตรฐาน นะ ทีนี้ก็เอาใส่เข้าไปที่เดิม อย่าลืมใส่ให้ถูกทางด้วย บางคนกลับสวิตช์ผิดด้าน มันเป็นอย่างนี้นะ กลับมาผิดด้านแบบนี้ เวลาเปิด โอ้โห เปิดลงมาด้านนี้เลยนะครับ เท่ มันเท่อยู่ <laughs> แต่มันไม่ใช่ มันต้องอย่างนี้ อ่า อย่างนี้นะ นี่ออนมันจะอยู่นี่นะ นี่ อย่างนี้เปิด อย่างนี้ปิด อ่า อะไรอย่างนี้นะ บางคนลืมไง นะครับ ทีนี้สายเส้นนี้ก็อย่าลืมมาเสียบใส่กัน ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนสวิตช์แล้ว โอ้โห หมุนน็อตเข้าแล้วไม่ลองไม่ได้ ต้องเสียบเข้ากัน นี่ นั่นละ ทีนี้ลองเครื่องนะครับ ลองปิดเปิดดู อ้าวไม่เห็นได้เลย เสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์นะครับ นั่น ดังตุบบะหนึ่งว่าคนบ่มีซี่วะ ไม่มีซี spark killer ที่สวิตช์ครับ ก็เลยดังตุบ ฟังนะครับ บ่มีซี ไม่มีซี ไม่เป็นไร ปรับไม่เห็นทำงานเลย ก็อย่าลืมเปิดสวิตช์ตัวนี้สิ
ที่มาเห็นเธอที่
e-core นี่ e-core on off กดเข้าเป็น
ไรหัวใจมันเต้น
on เอาขึ้นเป็น
มีแต่อยากเห็นเห็นน้องและต้องคู่กัน
off เดี๋ยวนี้มัน off อยู่ นี่
ถ้าได้เป็นเมียของพี่นี่คงชื่นช่ำจะลูกจะคลำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เห็นไหมใช้งานได้แล้ว
เจ้าอย่าจีวรกับพี่ไปเลยนะน้อง พี่จดพี่จองตอนเห็นน้องแก่ผ้า
ดังดีมากเพื่อนเอ๋ยสุดยอด เวลาปิดสวิตช์ ปิด ได้ เปิดติดปิดดับ ภายใน โอ้โหสุดยอดมาก สุดยอดมากเลยนี่ครับ สวยงามตัวนี้ติดกาวด้วยนะครับติดกาวด้วย กาวแท่งนะครับนะกาวแท่งลนไฟไฟแช็กเผาแล้วก็ ติด เวลาติดด้านข้างระมัดระวังส่วนมากจะไม่ติดด้านข้างเพราะว่ามันจะไหลเข้าไปกลไกของสวิตช์ กลไกของสวิตช์มันอยู่ตรงนี้นะตรงรูนะครับ ถ้าเกิดว่า กาวมันเข้าไปในรูเนี้ยมันจะปิดสวิตช์ยากลำบากมากฉะนั้นแล้วนะครับจะติดกาวด้านนี้นะครับ ก็ติดกาวด้านนี้ครับ นี่ก็คือด้านหลัง นี่ ทีนี้ก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดออก หรืออยากจะไปดู ภายในไหมอยากไปดูภายในก็หมุนน็อตออกมาสี่ตัว แปดและ สิบตัวนะครับโอ้ยดูไหมดูนะครับดูไปดูกัน คือภายใน นี่ ค่าขยายเสียงเป็นแบบ dual channel สองข้างว่าจะไปไอ้ ขี้เกียจตัดขาอีกต่างหากสุดยอดมาก ไฟเลี้ยงวงจรเท่าไหร่ เห็นไหม ยี่สิบสาม ศูนย์ ยี่สิบสาม แล้วก็สิบโวลต์ สุดยอดมากมีใครอยู่ข้างในไหม ไม่มีใครอยู่ข้างในเลย สุดยอดมาก โอ้ย ยอดมาก ทีนี้ก็มาดูว่าทรานซิสเตอร์เขาเบอร์อะไร โอ้ยมันไม่ได้ไล่อักษรนะ โอ้ นี่ไง ซี ห้าหนึ่งเก้าแปด กับ เอ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ วงจรเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เสียเลย แต่แกะออกมาทำไมอ่ะ ถ้ามีงานซ่อมแบบนี้มา
กูจะลากไส้มึงออกมาดูเล่น
ทีนี้ก็ประกอบเข้าไป โอ้สุดแขนแล้ว อยู่บนโต๊ะก็สูดแขนสูงไปอีก ใช้งานได้แล้วไม่ได้เป็นปัญหาใดๆเกี่ยวกับระบบเสียงเลยสวิตช์มีปัญหาช่างวิเรื่องทาดำเนินการซ่อมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เอฟ เอส พี สามหนึ่งศูนย์สาม เนี่ย
นี้คงฉันช้ำจะลูกจากลำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นาโน จากไป
เจ้าอย่าจีวันกับพี่
พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดี นะครับ